1 เดือนผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้เรามาสรุปผลการปฏิบัติงาน และภารกิจสำคัญของจังหวัดสงขลา ประจำเดือนมีนาคม 2567 ให้ได้รับทราบกันดังนี้ 2 มีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้นำข้าราชการและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่พระองค์ทรงพระปรีชาด้านการช่าง รวมทั้งยังให้ความสำคัญในการพัฒนาฝีมือแรงงานของช่างไทย ให้มีความเป็นมาตรฐาน จนได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่า พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย 5-7 มีนาคม 2567 นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลซึ่งเป็นข้าวกล่องพระราชทาน ถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่เข้าสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลัง ปี 2567 เพื่อเลื่อนชั้นเปรียญธรรมประจำปี ถือเป็นการวัดความรู้ชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างวันที่ 5-7 มีนาคม 2567 ณ วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 18 มีนาคม 2567 วันท้องถิ่นไทย นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำข้าราชการระดับจังหวัด อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสครบรอบ 119 ปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีต่อการปกครองส่วนท้องถิ่นไทย ณ ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 3 มีนาคม 2567 นักปั่นชาวไทยและมาเลเซียกว่าพันคน ร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ปั่นจักรยานไทยมาเล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในระยะทาง 7.5 กิโลเมตร ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะส่งเสริมการท่องเที่ยว และฟื้นฟูเศรษฐกิจในพื้นที่ด่านนอกอำเภอสะเดาแล้ว ยังเป็นการสร้างจิตสำนึก ด้านการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ที่สอดรับกับนโยบายสงขลาเมืองกีฬาด้วย 5 มีนาคม 2567 นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือกพต.ตรวจติดตามการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา และรับฟังความก้าวหน้าของการพัฒนาอำเภอเทพา ให้เป็นศูนย์กลางการรวบรวม และกระจายสินค้าทางน้ำจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมกล่าวว่าการพัฒนาความสามารถของท่าเรือ ให้สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ได้นั้น จะก่อให้เกิดความเชื่อมโยงเครือข่าย การขนส่งการค้าระหว่างประเทศ จะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และรายได้ในพื้นที่มากยิ่งขึ้น 8 มีนาคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และประธานแม่บ้านมหาดไทย นำสตรีกว่า 1,600 คน ร่วมแสดงพลังในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ และแสดงความจงรักภักดี ต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมเปิดงานวันสตรีสากล ประจำปี 2567 เพื่อตอกย้ำถึงความสำคัญ ในการสนับสนุนทุกภาคส่วนในสังคม ร่วมกันขับเคลื่อนให้ทุกคนทุกเพศทุกวัย มีเจตคติที่เคารพความเท่าเทียมระหว่างเพศ และเปิดโอกาสให้สตรีได้เข้ามามีส่วนร่วม และมีบทบาทในการพัฒนาสังคม ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างความเป็นธรรมให้ในทุกมิติ โดยเริ่มต้นจากรากฐานของครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรง 14 มีนาคม 2567 นายวีรพันธ์ดีอ่อน ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เขตตรวจราชการที่ 5 ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินนโยบายสำคัญของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทยรอบ 2 ประจำปี 2567 และเยี่ยมชมโครงการพัฒนาศักยภาพ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ณ ไร่ทิพย์ภูตา รวมถึงการขับเคลื่อนธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลระโนด ที่หวังให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการลดขยะและคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี 8 มีนาคม 2567 นางทัศนีผลชานิโก ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 5 ได้มาตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงาน กองทุนขยะของตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ซึ่งพื้นที่แห่งนี้มีแนวคิดริเริ่มให้ประชาชน ได้คัดแยกขยะภายในครัวเรือน เพื่อนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างรายได้ให้ชุมชน โดยมีนายอภิชาติสาลาบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาให้การต้อนรับ นอกจากนี้แล้วจังหวัดสงขลายังได้ปักธงความสำเร็จ 1 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 ธนาคารขยะ ครบถ้วน 100% ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมาจำนวน 140 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีจำนวนธนาคารขยะทั้งหมด 422 แห่ง มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 1,453 คน 13 มีนาคม 2567 นายสุพิษ พิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมกันหารือแผนปฏิบัติการฝนหลวง ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง พร้อมขึ้นบินสำรวจพื้นที่ภาคการเกษตรของจังหวัดสงขลา ก่อนปฏิบัติการทำฝนหลวง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากปัญหาการขาดแคลนน้ำ และพี่น้องเกษตรกร ในภาวะฝนทิ้งช่วง เพื่อให้ได้ปริมาณน้ำที่มากเพียงพอต่อความต้องการ 1 มีนาคม 2567 หอการค้าจังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ จัดงานหาดใหญ่ Music Jazz Festival 2024 ครั้งแรกของหาดใหญ่ โดยหวังใช้ดนตรีแจ๊สในการขับเคลื่อนเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อให้หาดใหญ่สงขลาเป็นศูนย์กลางเทศกาลดนตรีสากลในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง โดยได้รับเกียรติจากนายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานเปิดงาน 8 มีนาคม 2567 นายมหามะพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เปิดมหกรรมการออม 50 ปีทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก เพื่อส่งเสริมการออมภาคครัวเรือน และให้ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งปัจจุบันจังหวัดสงขลา มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน 458 กลุ่ม สมาชิก 135,771 คน มีเงินสัจจะออมทรัพย์สะสมมากกว่า 300 ล้านบาท ส่งผลให้สมาชิกมีเงินออม เพื่อใช้เป็นเงินทุนประกอบอาชีพ ลดการพึ่งพาแหล่งเงินทุนภายนอก และสามารถแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนได้ 2-3 มีนาคม 2567 นายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำประชาชนและนักท่องเที่ยว ชมการแสดงกำเนิดหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับร่วมพิธีสมโภชวันหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ณ วัดต้นเลียบ อำเภอสทิงพระ และแห่ผ้าพระบฏ บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความคึกคัก มีนางรำนำหน้าขบวน ตามด้วยคณะกลองยาว แตรวง โห่ร้องกันสนุกสนาน โดยผ้าพระบฏที่นำมาห่มต้นเลียบนั้น เป็นผ้าบาติกที่เขียนลวดลายทศชาติ บอกเล่าเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาแฝงคำสอน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ นอกจากเป็นการสืบสานประเพณีในท้องถิ่นแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างความรักความสามัคคีในพื้นที่ด้วย 3 มีนาคม 2567 ชาวบ้านอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา ร่วมขบวนแห่อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ทวด ปางธุดงค์เข้าสู่ถ้ำคอก ในงานสืบสานย้อนตำนาน ประวัติศาสตร์ศรัทธาบารมีหลวงปู่ทวด พร้อมชมการแสดงนิทรรศการธาตุกายสิทธิ์ จากที่ต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศเป็นที่แรก และครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาคุณสมบัติเชิงวิชาการ ทางวิทยาศาสตร์ และความเชื่อด้านพุทธคุณ ตามความเชื่อโบราณ หวังเป็นจุดดึงดูด และยกระดับวัดถ้ำตลอด ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับประเทศ 21 มีนาคม 2567 หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข และหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ออกหน่วยให้บริการสร้างรอยยิ้มแก่ประชาชน ในพื้นที่ตำบลป่าขาด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เพื่อให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพอย่างทั่วถึง รวมถึงยังมีการออกบูธให้คำปรึกษาด้านต่างๆ ในกรณีที่ประชาชนมีข้อสงสัย โดยไม่คิดค่าบริการใดๆ 12 มีนาคม 2567 พะตงโมเดล อำเภอหาดใหญ่เป็นหนึ่งในพื้นที่นำร่อง การบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดภายในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา ได้กลับคืนสู่สังคมอย่างปกติสุข โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการบำบัดรักษา ร่วมกับภาคีเครือข่ายและบัดดี้สี่สหาย ประกอบด้วยอสม เจ้าหน้าที่อนามัย เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ หมอและผู้นำชุมชน ในการลงเยี่ยมบ้าน ซึ่งทำให้มองเห็นสภาพปัญหาของกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจน และสามารถดูแลช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด ภายใต้แนวคิด เข้าใจเข้าถึงพัฒนา 4 มีนาคม 2567 นายมหามาพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายอำเภอสิงหนคร ติดตามปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง บริเวณหาดม่วงงาม ในพื้นที่หมู่ 3 บ้านม่วงงาม ตำบลม่วงงาม อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ซึ่งประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ส่งผลให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่กว่า 20 ครัวเรือน ได้รับความเดือดร้อน แม้จะมีการทำรั้วไม้เพื่อชะลอความรุนแรงของคลื่นแล้วก็ตาม โดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้เร่งนำประเด็นปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าว เข้าสู่วาระการประชุม เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาต่อไป ปิดท้ายกันที่ภาพบรรยากาศงานวันสงขลา ซึ่งจัดไปเมื่อวันที่ 9 ถึง 11 มีนาคมที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวและประชาชนชาวสงขลา ทั้งในพื้นที่และต่างจังหวัด ต่างเดินทางมาร่วมงานวันสงขลาเป็นจำนวนมาก เพื่อร่วมระลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลา
ขอทานนี่เมืองไหน
เมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน
บนดามขวานทองมีสองเลใหญ่
และเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทย ที่มีวันประจำจังหวัดเป็นของตนเอง
มีนางเงือกสาวสวย
โดยงานวันสงขลาในปีนี้
มีลักหินด้วยไม่บอกว่าข้างไหน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลา
งามหาดส
ได้นำส่วนราชการและประชาชนชาวสงขลา
มิลา สุดหูสุดตา เสียงสนเสียดใบ
ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนรอบพระเจดีย์หลวงเขาตังกวน
ก็หนูเกาะแมวไล่กัน
มีพิธีทำบุญตักบาตรและสมโภชเสาหลักเมืองสงขลา
ทุกวี่ทุกวันมันไล่กันทำไม
ในโอกาสครบรอบ 182 ปี พร้อมทั้งยังได้เดินชมการจัดซุ้มหมู่บ้านวัฒนธรรม
ลองขึ้นไปเขาตังกวนฝูงลิงมันชวนขึ้นลิฟต์ว่องไว
ทั้ง 16 อำเภอ ซึ่งได้มีการนำของดีของเด่นแต่ละพื้นที่มาร่วมจัดแสดงและจำหน่าย
มองไปในทะเล เห็นเรือตังเก
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแสดงอัตลักษณ์วัฒนธรรม
ก็และห่างไกล
การแสดงวงดนตรี
ชวนน้องไปล่องผลักหิน
การแสดงของศิลปินพื้นบ้าน
คงเคยได้ยิน
อย่างหนังตะลุงและโนรา
ก้าวเส้นใช่ไหม
นับว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดได้เป็นอย่างดี
อยากจังอยากมาสู่ขอ เงินยกให้พ่อ